ล้อมรั้วแบบไหนให้ประหยัดงบประมาณในการติดตั้ง ล้อมรั้วตาข่ายครับ วันนี้จัดส่งจังหวัดชัยภูมิ ไซส์ความสูง สอง เมตร ลวดหนา สองจุดสี่ศูนย์ มิลตาช่อง สอง นิ้ว เอาไปล้อมรั้วบ้าน ใช้บริการขนส่งนิ่มเอ็กเพรสส่งได้ทุกจังหวัดทั่วไทย รอรับของที่หน้าบ้านได้เลยครับไม่มีค่าส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สั่งผลิตไซส์ความสูงความยาวได้ตามที่ต้องการ ไซส์ความสูงผลิตได้ตั้งแต่ ห้าสิบ เซนติเมตรไปถึง สอง เมตร มีตา สอง นิ้วและตานิ้วครึ่ง ความหนาของลวดมีให้เลือกตั้งแต่ สองจุดศูนย์ศูนย์ มิลไปถึง สามจุดสองศูนย์ มิล ใช้ลวดเกรด เอ ไม่เป็นสนิมผลิตให้ใหม่สดทุกออเดอร์ ตราเสือดาวแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิม
คบ
พี่เสือไว้ไม่ผิดหวัง